กรมการพัฒนาชุมชนขานรับนโยบายรัฐบาลจัดโครงการ OTOP สร้างสุขสู่ชุมชน ภายใต้แนวคิด Heritage and Innovation มรดกแห่งภูมิปัญญา นวัตกรรมแห่งอนาคต โดยมีนายสุรศักดิ์อักษรกุล อธิบดีกรมพัฒนาชุมชน เป็นประธานแถลงข่าว และปล่อยคาราวานที่โรงแรมเซ็นทรัลไลฟ์ ศูนย์ราชการถนนแจ้งวัฒนะ กรุงเทพมหานคร โครงการนี้มีเป้าหมายเพื่อเสริมสร้างศักยภาพผู้ประกอบการ OTOP กว่า 3,600 รายทั่วประเทศ ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ เพิ่มช่องทางการตลาด และต่อยอดสู่การสร้างรายได้ที่มั่นคงและยั่งยืน ถือเป็นการขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานราก และการตอบสนองนโยบายรัฐบาล สร้างรายได้ลดรายจ่ายให้กับพี่น้องประชาชน คาราวาน OTOP สร้างสุขสู่ชุมชน จะตะลุยกิน ตะลุยช็อป ตะลุยใช้ กระจายความสุขไปยัง 18 จังหวัดทั่วประเทศ จุดเริ่มแรกที่จังหวัดหนองคายระหว่างวันที่ 4 ถึง 10 ตุลาคมนี้ ที่ลานน้ำพุเฉลิมพระเกียรติ อำเภอเมือง ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาไปจนถึง 21 นาฬิกา ก่อนจะเดินหน้าต่อเนื่องอีก 17 จังหวัด ครอบคลุมทุกภูมิภาคของไทย